ไปรู้จักกับตรีปุระงานแต่งงานณชายแดนบังกลาเทศอินเดียที่สะท้อนภาพความเชื่อและศาสนา SpiritAlongtheWay ตอนนี้นะครับจะพาทุกคนเดินทางไปที่ชายแดนของบังกลาเทศที่ติดกับประเทศอินเดียเพื่อไปสัมผัสกับตรีปุระพิธีแต่งงานที่หาดูได้ยากซึ่งสะท้อนภาพความเชื่อและศาสนาที่เคารพนับถือผ่านการร่วมด้วยช่วยกันของคนในชุมชน
สุดขอบแดนตรีปุระ อินเดีย บังกลาเทศ สัมผัสชีวิตและวัฒนธรรมผ่านพิธีแต่งงาน
ชาวตรีปุระเนี่ยจะมีหน้าตาค่อนข้างมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนคนไทย
อืม
คนเมียนมามากกว่าที่จะเหมือนคนเอเชียใต้หรือว่าคนเบงกาลีค่ะแล้วก็แบบประทับใจมากเพราะคุณแม่เขาแบบเอ็นดูกิ่งมากครับเขาขอถ่ายรูปคู่กันไว้หน่อยเป็นที่ระลึกอะไรค่ะแล้วก็ทำอาหารให้กินพาไปดูสวนมะนาวบนภูเขาของคุณพ่อค่ะ
อืม
คือวันนั้นมีแต่เรื่องโชคดีค่ะคือก่อนจะกลับดาร์ตมีบ้านหนึ่งกำลังจะมีงานแต่งเป็นงานแต่งตรีปุระแบบดั้งเดิม
อืม
ไม่สามารถแบบว่ามาเตรียมได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
กิ่งก็ไปเจอกับเจ้าบ่าวค่ะเขาชื่อคุณบิภูเขาอายุประมาณ30กิ่งก็มีโอกาสได้ไปแต่งสารีด้วยเพราะว่ากิ่งไม่รู้ค่ะกิ่งไม่ได้เตรียมชุดเพื่อไปงานแต่งแล้วดันใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวไปคือบอกว่าสีขาวมันคือสีของแม่ม่ายค่ะ
อืม อ้าวเหรอครับ
ตามความเชื่อของฮินดูใช่คือไม่ใช่แค่ว่า
อ๋อกิ่งก็รีบเปลี่ยนเลยดีครับ
ใช่เขาก็เลยแบบต้องไปเปลี่ยนเป็นสาหรีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออๆแล้วไปหาจากไหนมา
มีนะคะวัยรุ่นเขามาช่วยแต่งตัวให้เพราะว่าสาวๆเขาจะแต่งตัวกันสวยงามเขาบอกฉันมีเยอะมากเลยเธอสามารถมาเปลี่ยนชุดได้ใส่สีแดงเลยค่ะวันนั้น
เออ
เล่าเรื่องระหว่างทางผ่านเสน่ห์ของเสียง ฟังเสียงของโลกที่มีชีวิตจิตใจ Spirit Along the Way.
ติดตามรับฟังเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายการ SpiritAlongtheWay ตอนตรีปุระกับพิธีแต่งงานสุดขอบแดนอินเดียบังกลาเทศที่ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android รวมทั้ง Podcast ช่องทางอื่นๆที่ทุกคนรับฟังอยู่ยังมีรายการน่าสนใจอีกมากมายติดตามได้ใน Podcast Review ครับผม